เย้ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะวัดประคองมะขามเท่านะคะ
Hey, this song is just for you. Yeah, know this is. <laughs> Rock it.
Yeah, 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 yeah. Ooh, baby, baby girl. 자꾸 왜 넌 옷이 작아졌다 투덜거려 또 투덜거려. Hey baby 왜 또 항상 왜 넌 자꾸 살이 쪘다 투덜거려. 너무 예쁜데 내 눈에는 항상 네가 어떤 옷을 입어도 내겐 항상 beautiful.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Holiday นะคะ ดิฉันนางสาวเวียธิดากล้าหาญค่ะ
สวัสดีครับผมนายวสันต์โชคพรเจริญครับ
ค่ะวันนี้เราก็มาแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนคะพี่ก๊อฟ
วัดปากคลองมะขามเท่าครับ
ค่ะวัดประคองมะขามเท่านะคะ ผู้คนก็จะมามากมายนะคะ และนี่คือวิหารหลวงปู่สุขค่ะ
ครับวันนี้ผมก็เข้ามาในวิหารนะครับ พาทุกท่านมาทำบุญดูบรรยากาศครับ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินเพียงเพราะว่ามันต่างบนเส้นทางที่ดูสับสนจะทำอะไรสุดท้ายก็โดนด่าบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
สวัสดีครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ทำไมถึงจะผอมนะ อ่ะกินนี่ เออ มันดีจริงๆว่ะผอมแล้วเนี่ยผอมจริง
별이 빛이 나는 아름다운 밤이야 yeah. 이 밤이 영원하길 내 손 잡아봐. 푸른 달빛이 아름다운 밤이야 yeah. 나와 저 하늘을 걸어봐.
I know 너만이 나를 설레게 해. I'm out of control. I know nobody 아무도
นะคะสหกรณ์การเกษตรวัดสิงห์เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ผมชื่อนายสุรศักดิ์หล่อทองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของสหกรณ์การเกษตรวัดสิงห์นะครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดากล้าหาญค่ะ มาจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิกรสุขชื่น มาจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมค่ะ
ค่ะ พวกหนูอยากทราบว่าสหกรณ์ก่อตั้งเมื่อปีอะไรคะ
สหกรณ์เนี่ยก่อตั้งมาคือรวบรวมมาเนี่ยจาก สหกรณ์อีกหนองมะโมงกับอีกหลายที่นะ ที่ 11 มกราคมปี 19 ครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณ 3,000 กว่าคน
แล้วสหกรณ์มีธุรกิจอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสินเชื่อนะครับ แล้วก็ฝ่ายการตลาดก็จะมีขายพวกน้ำมันแล้วก็สินค้าด้านล่าง นะครับ แล้วก็ รวบรวมผลผลิตอยู่ที่ บ้านโคกสุขตำบลหนองน้อยนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีรับฝากเงินกู้แล้วก็บัญชีด้วย
ค่ะ แล้วกำไรของสหกรณ์เนี่ยค่ะ ได้แต่ละปีนี่
ครับ
เป็นยังไงได้ยังไง
ปีนี้ก็กำไรเราปิดบัญชีไปแล้วนะครับ เมื่อ 31 มีนา 56 นะครับกำไรอยู่ที่10 ล้าน2แสนกว่าบาทประมาณนี้ครับ
พวกหนูขอขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลพวกหนูค่ะ
ครับ
ชื่ออารีรัตน์สุขสำราญเป็นหัวหน้าการตลาดของสหกรณ์การเกษตรวัดสิงห์จำกัด
สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์แสงแก้วครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาหล่อทองค่ะ
วันนี้ผมสองคนจะมาถามเกี่ยวกับการตลาดของสหกรณ์วัดสิงห์นะครับ
ค่ะ สหกรณ์การเกษตรมีสินค้าอะไรบ้างคะ
สหกรณ์การเกษตรก็จะมีสินค้าที่ขายอยู่ปัจจุบันก็จะมีพวกปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช น้ำมันเชื้อเพลิงขายให้สมาชิกแล้วก็บุคคลภายนอก ขายเป็นเงินสด จะไม่ขายเงินเชื่อที่นี่ขายเป็นเงินสดอย่างเดียว
แล้วเปิดบริการทุกวันนะครับที่
ทุกวันค่ะ เปิดทุกวัน
ไม่วันหยุดเลย
ไม่เว้น
งั้นผมขอตัวขอขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดที่นี่ครับ
นะคะ และที่นี่ก็ผู้คนมาเยอะมากที่สุดนะคะ
ครับ
คือวัดหลวงปู่สุขค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกูขำกูจะอ้วกแล้วเนี่ย
เอามาเลยดีๆเลย
เอาใหม่ดีมเริ่ม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Holiday นะคะ ดิฉันนางสาววิยธิดากล้าหาญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวสันต์นุพรเจริญครับ
ค่ะ วันนี้เรามากันที่วัดประคองมะขามเท่านะคะ
ไม่ถามกลัว
เรามากันที่วัดประคองมะขามเท่านะคะ ค่ะพี่ก๊อฟวันนี้เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนอีกคะในชัยนาท
เย่
เย้
เย่ เอ้าไม่ไหวเย่ด้วยเหรอ เย่ด้วยเหรอ
เย้ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะวัดประคองมะขามเท่านะคะ
เออสวัสดีครับหนึ่ง
เอาใหม่ เอาดิ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ พัก
ตัวประกอบ
เดี๋ยวเอามาหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เฮ้ย
ไปแล้วนะ
นี่มันออริเอกนี่หว่า เฮ้ย อะไรนะบังเงียบแนบเน่น เฮ้ยนี่มันออริเอกนี่นะ ออริเอกบังเรียบแนบ
Okay. Yeah.
พูดว่าอะไรวะ นมข้นหวาน นมข้นหวาน
잊어볼래. 네가 돌아서면 난 다신 잡지 않을래. 네가 한 번만 한 번만 다시 또 생각해달라 말해. 더는 고민 안 할래. 이제 너를 버릴래. 하지마 나를 떠나가지 마. 몇 번을 생각해봐도 내가 너를 잊기는 힘들 것 같아. 잊을 수 없을 것 같아. I can't take my breath, breath, breath. 시간이 갈수록 점점 지나갈수록 oh 난 더 I can't hold my breath, breath, breath. 갈수록 나는 더 자꾸만 내 숨이 막혀와 내 숨이 yeah. Breathe in, breathe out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 . 지워볼래. 네 자린 이제 없어. 돌아올 곳도 없어. 네가 내게 더 내게 더 오면 난 더 멀어져 갈 거야. 이제 좀 비켜줄래. 나는 널 버릴래. 하지마 돌아서려 하지마. 아무리 생각해봐도 정말 너를 지우긴 힘들 것 같아.
정말 미칠 것 같아. I can't take my breath, breath, breath. 시간이 갈수록 점점 지나갈수록 oh 난 더 I can't hold my breath, breath, breath. 갈수록 나는 더 자꾸만 내 숨이 막혀와 내 숨이 yeah. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out.